ว่าในจริตอัธยาศัยของเราท่านทั้งหลาย ที่มานั่งอยู่ตรงนี้หรืออยู่ด้านนอกบริเวณอาสมธรรมแห่งนี้นี่ เราท่านทั้งหลายมีจริตอัธยาศัยอันประกอบไปด้วยบุคคลผู้มีจิตใจงามน้ำใจดี มาสร้างดีใหม่ โดยเฉพาะ ทางคณะสงฆ์นั้นได้เห็นความสำคัญ จึงจัดให้มีการแสดงธรรมขึ้นมา เมื่อแสดงธรรมแล้วโยมก็จะได้อานิสงส์ใหม่ๆ5ประการ ก็ถือว่า ได้ความรู้นะท่านทั้งหลาย หนึ่งนะความรู้ธรรมสวนะใหม่ มี5อย่าง นะเราท่านทั้งหลายก็จะได้ความรู้ใหม่ สองได้วิจัยเรื่องเก่าสามบรรเทาความสงสัย สี่ทำความเห็นให้ถูกต้องและประการสุดท้าย เราก็จะมีจิตใจที่มันผ่องใสขึ้นมา เพราะนั้นวันนี้ฟังธรรมะ ก็หลับนะหลับปุ๊บลงทานเปิดแล้วซวยเลยเท่านั้นนะ อาตมาก็เห็นดีนะเดินผ่านมาก็ดูเอ๊ะทำไมโรงทานแถวนี้มีคอกไว้ด้วยโอ้ยิ่งกว่าม็อบอีกเนาะ <laughs> เอาไว้กันเนาะดีแหละโยมเดี๋ยวจะไปชนโต๊ะ ล้มโต๊ะพังอีกก็ปกติก็ค่อยๆนะ ไม่ต้องแย่งกันหลวงพ่อบอกว่าได้ เราในฐานะพุทธศาสนิกชน ถือว่าเป็นศาสนาพุทธศาสนาของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน วันนี้เรามาในสถานที่แห่งนี้นะท่านก็ตั้งชื่อว่าเป็นสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ลาปิยมงคลธรรม นะหรือเราเรียกว่าที่พักสงฆ์นั่นแหละภาษาพระนะที่พักสงฆ์ปิยมงคลธรรมหรือเราเรียกว่าวัดเอาง่ายๆเอาแต่ยังไม่ถูกต้องนั่นแหละ วันนี้ก็เลยถามโยมในวันนี้เพราะเราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อทีนี้นี่ มีอยู่สี่เชื่อนั่นแหละหรือศรัทธาสี่ นะอันมีเชื่อในเรื่องของกรรมเชื่อในเรื่องเรามีกรรมเป็นของของตนเชื่อในเรื่องของวิบากกรรมและการตรัสรู้ขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า วัดไหนหมาเยอะวัดนั้นเจ้าอาวาสมีเมตตา สุมาตมาว่าไม่ใช่หรอกโยมนั่นแหละตัวปัญหา พอหมาออกลูกหน่อยก็จ้างคนเอามาทิ้งที่วัดแต่ไม่ <laughs> สุดท้ายหลวงพ่อก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนอีกพอจะไปทิ้งต่อก็หาว่าพระไม่มีเมตตา
ที่พระแล้วก็ฉันแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเก้าอี้
สุดท้ายต้องเลี้ยงไว้
ไปเรื่อยโรงทานก็เปิดแล้วนะครับพี่น้องโรงทานก็เปิด ให้บริการแล้ว โรงทาน ก็มีพี่น้อง